ทิพยประกันภัยจับมือกบขออกแคมเปญเบี้ยประกันพิเศษร่วมกันครั้งแรก ภายใต้โครงการกบขทิพยเติมเต็มความสุขส่งต่ออนาคต ทิพยประกันภัยร่วมกับกบขเปิดตัวโครงการกบขทิพยเติมเต็มความสุขส่งต่ออนาคต ออกแคมเปญพิเศษประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลระยะสั้น ด้วย สอง แผนพิเศษเนื่องในโอกาสกบขครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี และทิพยประกันภัยครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีนอกจากนี้สำหรับลูกค้าสมาชิกกบขที่ซื้อประกันอุบัติเหตุระยะสั้น ภายใต้โครงการกบขทิพยเติมเต็มความสุขส่งต่ออนาคต ทุกกรมธรรม์ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้ร่วมรุ้นรางวัลต่างๆมากมาย รวมมูลค่า หกแสน บาท
สำหรับกรมธรรม์ทั้งสองประเภทนะครับ คือ กรมธรรม์ที่หนึ่งก็เป็นกรมธรรม์ที่มีเบี้ยประกันภัย ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เป็นการสร้างกรมธรรม์พิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะให้มี เรียกว่าเบี้ยประกันภัยที่ไม่แพงนักนะครับ แล้วก็ให้ความคุ้มครองกับ สมาชิกของกบขที่เข้ามาซื้อกรมธรรม์นี้นะครับ โดยเป็นความคุ้มครองลักษณะของกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ มีความคุ้มครอง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาล หนึ่งพัน บาทนะครับ มีระยะเวลาคุ้มครอง หนึ่ง เดือน คือ สามสิบ วัน นะครับ ในขณะเดียวกันกรมธรรม์ที่ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ก็มีความคุ้มครอง เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในกรณีที่เสียชีวิต แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาล หนึ่งพัน บาทนะครับ มีความคุ้มครองเป็นระยะสั้นนะครับ สามสิบ วันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สมาชิกของกบขนะครับ ทุกๆประเภทกรมธรรม์ที่ซื้อนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการชิงรางวัลนะครับ ณ ตอนสิ้นโครงการนะครับ ซึ่งเราดำเนินโครงการนี้เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ จะไปสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีหน้านะครับ ทุกๆกรมธรรม์ที่มีอยู่นะครับ เราจะมีการจับฉลากชิงรางวัลนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่ารางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับจำนวน สิบ คันนะครับ รางวัลที่สองก็จะเป็นฉลากออมสินนะครับ เจ็ดสิบสอง รางวัล และรางวัลที่สามก็จะเป็นกระเป๋าลากเดินทางนะครับ อีก เจ็ดสิบสอง รางวัลนะครับ แล้วก็โครงการนี้มีความเป็นพิเศษตรงที่ว่าเมื่อมีการซื้อประกันภัยแล้วนะครับ จะมีการกันรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ เข้าไปเป็นเงินกองทุนนะครับ อย่างที่เราเรียกว่าเราเติมเต็มความสุขให้กับข้าราชการ ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งต่ออนาคตให้กับนักเรียนนักศึกษาตามโรงเรียนต่างๆนะครับ